อืมมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ย เอ้ย
ลงไงลงไหนต่อ
นั่นแหละวิ่งบูทไปวิ่งบูท
เจอพี่สแวมใกล้กว่าไหม
เอ่อ ไม่มั่นใจว่ะ อีกทีนึงแล้วกันลองดูถ้าถ้าไม่เจอก็ไปสนุปปี้
เพราะส่วนใหญ่มันจะ Slurpy Swamp มันจะเกิดใกล้กว่า
อืม
ชอบเจอใกล้ๆบึงอ่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้มาเอา quest เปิดกล่องเปิดกล่องครบแล้ว
อ่าอ่า วิ่งบูทอะเจอของกล่องของขวัญบ่อย <laughs> มีตาดึงเจอสามกล่องเลยอะงงมาก
มันเหมือนสุ่มที่ด้วยแหละ เคยลงไอ้นี่เจอสามกล่องเหมือนกัน
อืม เฮ้ยมีคนนะมีคนลงนะ
ตรงไหนเรา
แถวเนี้ยมันวาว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 อยู่เนี่ยระวังระวังลงติดต้นไม้นะเมื่อกี้เกือบแล้ว
มันมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ผมต้องเข้ามาใกล้
เสียงเสียงได้ยินเสียง ยังไม่เจอกล่องสักอัน
เฮ้ยแบบ ตรงหน้าเลยดีกว่า
ตรงไหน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 
โอเค
น็อกใช่ปะสวย
มันกำลังเปิดที่กล่องพอดี
เฮ้ยเสียงมันใกล้อ่ะ อู้ชั้นบนมันเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมีใต้บ้านนะมีใต้บ้านเลย
เอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออ
อืม
มีมีเข้าไปใกล้อีกมีเข้าไปใกล้อีก ระวัง
โว้ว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 โอ้ย หอยอาได้ไหม
วิ่งยับดู
โอเค
เอาเลย
ดีนะมันติด mark แดงไว้
<laughs>
เห็นชัดเลยตอนกำลังวิ่งเข้าไป
Meteor อ๋อ Meteor ลงนู่นลงตรงที่เขา mark อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปช่วยก่อน โอ้ ใจเย็นใจเย็นรอก่อนเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมีคนยิงมาจากไกลๆเนี่ย
อ้าว
โดนออกมาแล้วน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสองสองตัวสองตัว มีไหมไหน
เดี๋ยว
หมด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 โอ้วิดีโอลอยไปตามน้ำแล้ว <laughs> เฮ้ย
โจซัง
ขึ้นขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน อ๋อมีเฮ้ยเฮ้ยวูล์ฟเวอรีนเหรอเฮ้ยข้างหน้าวูล์ฟเวอรีน
ไอโจซังตา
เฮ้ยโจข้างหน้าวูล์ฟเวอรีน
โอเคไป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 
ที่ Meteor mark อะ ใจเย็นใจเย็น Meteor จังใจเย็นใจเย็นใจเย็นสั่งนี่มาจังอีก <laughs>
โอเค
วูล์ฟเวอรีนวูล์ฟเวอรีนเร็ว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 เฮ้ยโอ้เดี๋ยวว่าคนอื่นยิง
บวกกันเลย
อืม มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ย เอ้ยเอ้ยน็อกน็อกซ้ำ รีบซ้ำเลย เออ ได้ไหมได้ quest ไหม
ใครทำ quest ก่อนใครทำ quest ก่อน
สลับกันก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บก่อน
ใครทำ quest เมย์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เราสลับกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเสียงอะไรนะ
อ่าอ่าอ่านี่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 เห็นป่ะอุ้ย
ใครยิง
อย่าเพิ่งซ้ำนะ
มีคนมีคน ไปไปเข้าไปฟันมันเข้าไปฟันมัน
ขอเดี๋ยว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 ขอขอฟันขอฟันก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเฮ้ยมีคนมีคน หวดมันหวดมัน
ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
เอออย่าง
ได้ร้อยสามหกแล้วโอเคโอเคเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคน หวดเลยหวดเลย
อืม
ตีประชิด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 
เดี๋ยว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 
ให้ให้มันล้มก่อนไม่ได้เหรอ
มันตัวสุดท้ายแล้วไงตัว
มันมันมันเป็นคนสุดท้ายของตี้แล้วไง ได้เท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวดู quest ก่อนได้กี่ damage ละ
อย่างบ้าคลั่งอะ
damage with Wolverine Call ครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวโยนให้โยนให้ครบแล้วครบแล้วสองร้อย
แล้วเราจะไปเก็บกับตัวไหนวะเนี่ย
drop อ่ะอ่ะ complete แล้ว
จังหวะเมื่อกี้ยัง
อุ้ยเก็บไปก่อน
โอ
ใครก็ได้เก็บไปก่อน
เค
ไม่เที่ยวมาไว้ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ทันได้ไม่ทันได้ดู map อ๋อวงมันเปลี่ยนที่แล้ว อ๋อ airdrop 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 โอ้ เติมน้ำมันก่อนไหม เติมน้ำมันให้หน่อยเติมน้ำมันให้หน่อย <laughs> เด็กปั๊มอุ้ยเด็กปั๊ม
สักพักโดนยิงปั๊มน้ำมันระเบิดตายหมดตี้
โอเคมามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ อ่าอ่ามีรถเกาะตรงนั้น ไป เอ้ยสวยดิรถเกาะ ยังอยู่ด้วยอ่ะ นั่นคนยิงมาวะ
ปกติไม่ค่อยจะเหลือ เฮ้ยมีคนไล่ยิง
ถูกไหม
เฮ้ย โอเค ขับรถไปชนไหมไปแจมไหม อืมวะ โอ
มีโดยิงแล้วอะ
้กี่คนวะ เออน็อกไปหนึ่ง โอ้ยไม่น็อกว่ะไม่น็อกว่ะไม่น็อกเออ เอ้ยเอ้ยยังไม่น็อกโอเคน็อกแล้ว
ขอฟันขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย สวยที่สุด
อุ้ยทางนี้อ๋อวิดีโอซ้ำไปแล้ว <laughs> ต้องผ่านต้องผ่านดัตเตอร์ดูมไปเนี่ย ถนนเส้นนี้ โอ
ถ้ามี
เฮ้ยตามไปคน
้
เต็มเลย
โอ้เดี๋ยวจะเล็งเล็งให้โดนเล็งให้โดนโอ้
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยเออ
ตูมเต็มเต็มเออ
ไม่ตายวะ
ไม่ตายวะ เอ้ยตายแล้วตายแล้วเหยียบแล้วซ้ำ เฮ้ยเขาตกไปเหรอหาไม่เจอเออเอาเอาฟันเข้าฟันเข้าจะได้แบ่งให้โจรด้วย ให้ลูกน้องได้ดูเนี่ย เอาฟันเข้าจริงๆสองสามคนมันก็น่าจะได้นะ ได้ไหมตอนนี้ก็ได้ได้แล้วป่ะได้แล้วโยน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 
ได้ละ ได้ละได้ละ
โยนให้เพื่อน
อ่ะ
โอเค
โอเค
มีกระสุน เอ อาร์ กันบ้างไหม
เออเดี๋ยวดูก่อน <laughs> มองไม่เห็นเราขับรถมองไม่เห็นโอ้ยยิงกันเดือดมากเลยตรงนั้น
มีอยู่เจ็ดสิบนัด
ไม่มีคนยิงมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 ลงเนินต่ำก่อน โอเค โอ้ยหลัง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 พี่ให้ ผมไม่ดูไม่ได้ยินนี่หว่าลืม อ้าวมันตายเลยอ่ะเขาตายเลย ไม่มีเพื่อน เฮ้ยกระสุนในอาร์ไม่มีวะ มีแปดสิบนัด
ได้มาร้อยละ
ตรงนี้จะขึ้นข้างบนยังไงอะ
โอ้ สร้างขึ้นไปดิโจ้
ตรงนี้กระโดดขึ้นได้เลยเนี่ย
อ่านี่ก็เดินขึ้นได้เลยนี่ไม่ต้องสร้าง
เนี่ยกระโดดขึ้นได้เลย หน้ามีคน
เดินไปเลย
เออเออใช่ใช่
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน คนหรืออะไรวะน่ะ
คนคนคนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวลงลงเนินไปละ
ยังอยู่ยังอยู่
แต่ แต่ข้างหลังมีสไนนะข้างหลังมีคนใช้สไน
ตกตกไปแล้วตกไปแล้วเจ็บด้วย โอ้โหมีอีกคนหนึ่ง ในข้างบนมีคนหนึ่ง ไอคนที่ตกไปเขาน็อกยัง เฮ้ยเขาเขามาข้างหลังอะนะระวังนะ
กลาง
เดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงก่อน
ไม่มียาให้นะ
เออเออเออ
โอ้ย โอ้ย
น็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง
ข้างหลังหลังน่าจะมีคนหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน น็อกเคลียร์เคลียร์เคลียร์สวยเด็ดเด็ด อุ้ยพูดเจ็บเลยเนี่ย
มีใครมีเกาะไหมไม่มีแล้ว
ตอนนี้ทั้งตัวมีแต่ปืนไม่มีย้ายมีเกาะเลยมีแต่ปืนเต็มไปหมดเลย อุ้ย
เดี๋ยวปืนกระสุนยังไม่มีเลย
material ก็หมดแล้วเนี่ย
material แบ่งให้แบ่งอ่า อ้ำ
อ่าอ่าอ่า thank you อันนี้แบ่งให้หรือให้หมดเลยวะเนี่ยไม่มีเยอะจัง
ให้ทั้งหมดอะ
เฮ้ย นี่
ไหนไหนไหน อ๋อโอ๊ยโอ้ ยิงแม่นจังเลย
เรียบร้อย
ตาย ไม่มียาไม่มีเลือดเลยอ่ะ
นี่ไงที่ใช้สไนเป่าหรอ
คนนั้นเขามียาไหม
ใช้สไนยิงเราแน่ มียาเกาะ
ไม่มียามีแต่เกาะขอหน่อยแล้วกันนะไม่มีเลือด
เฮ้ย มีใครยิงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าถ้า
โอ้
อ่ะ
ใช้เราเราเราพอมีอยู่
อุ้ย
มาจากข้างหลังเหรอเมื่อกี้เหมือนยิงมาจากข้างหลังนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ระวังระวังระวัง
โอ้ยมันยิงมาสองทางเลยอะ
เฮ้ยสร้างตกลงมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวแล้ว
โอ้โหล้ม
ตายแล้วข้างหลังตายแล้วโอเค
เอ้ยล้ม
อ่า
ฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ก็มีนะ
ไม่มียาเลย อ๋อฮะ
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวยิงสกัดให้ช่วยชุบโอ้ ไหนวะโจ้อยู่ไหนอะเอ้าอยู่ข้างบนนี่ว่ะ
เอ๊ะข้างบน
<laughs> นึกว่าอยู่ข้างล่าง โทษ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 
โดนยิงมาจากอีกฝั่งอะ
แป๊บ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 
แต่ยังไม่ได้ใช้กรงเล็บฟันใคร <laughs> ไม่รอเลย
มันมันส่วนใหญ่มันทีเดียวตายเลย
อืม โอ้โห
แต่
เฮ้ยยิงมา เฮ้ยข้างล่างปิดไม่สนิทนะเนี่ย
ข้างหลังเราอะข้างหลังเรา ฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นอะมีอยู่สองตัวยังต่ำ
เขาวงก่อนเขาวงก่อน
ตรงนู้นอะสองตัวยังต่ำ
สงสัยต้องเก็บสไนแล้วอ่ะนี้ยิงกันข้ามฟากนี้ ได้ได้ได้วิ่งอยู่
แป๊บแทน
โอ้ยไหน
โอ้วงเจ็บมากวงเจ็บมาก
อยู่ไหนแล้วอะ
อยู่แถวๆนู้นอะ
เออใช้กรงเล็บวูล์ฟเวอรีน
อ๋อเฮ้ยมันเคลื่อนที่เร็วจัง
เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มีแถวนี้มีเสียงเท้า
ไหน
ล่าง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 
ข้างล่างเราเลยเหรอ
ไม่รู้ละไม่รู้ละ
อู้ อืมพลังไอรอนแมน
ไม่โดน นั่นคือยิงตรงไหนอยู่อ๋อยิงไปฝั่งนู้นใช่ไหม
โอ
เออ้เออมันจะมีคนข้างล่างอีกคนนึงใช่ป่ะข้างล่างตรงนั้นอ่ะเห็นป่ะ
โอ้ย ไม่มีระเบิดเลย
ว่ามันมีพลังไอรอนแมนนะ
เออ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 
เอ้าน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ทางไหนขวาใช่ไหมตัวนึงตรงนี้ตรงนี้
ไอรอนแมน
วิ่งวิ่งวิ่งเออเออซ้ายซ้ายน็อกซ้ายน็
ไอรอนแมนน็อกหนึ่ง
น็อกสองน็อกสอง
อกซ้ายน็อกซ้ายน็อกเลยอีกตัวนึง
เอ้า ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
อยู่นั่นแหละสี่สิบแปดเลือดขาวชาร์จเลย
กำลังชุบกำลังชุบ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ชุบกำลังชุบ
เอาให้น็อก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 
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
อืมเรียบร้อย เออ โอ้ยสงครามสองฟากยืดเยื้อมาก
เดี๋ยวกระสุนพอมีอ่ะ <laughs> ยิงรัวเลย
เออ คือแบบว่าล้มกันไปล้มกันมา สุดยอดเลย
บอกเลยว่ายิงยิงระยะไกลเนี่ยถนัด อย่าประชิดกูก็พอ
<laughs>
<laughs>